แล้วอีกด้านหนึ่งกัมพูชาเนี่ยยังเดินเกมเวทีระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ แล้วช่วงนี้มีการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ นะครับจัดขึ้นที่เมืองเทียนจินของจีนฮะคือกัมพูชาเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับสมาชิก เอส ซี โอ เขามีอยู่ด้วยกันสิบประเทศแต่ปรากฏมีภาพที่นายกฮุนมาเนตไปร่วมการประชุม เอส ซี โอ แล้วแน่นอนว่าพอคนไทยเห็นภาพนี้ปุ๊บอดเป็นห่วงไม่ได้เลยครับว่าทางฮุนมาเนตไปให้ข้อมูลอะไรผิดๆกับบรรดาผู้นำประเทศที่เข้าร่วมการประชุม เอส ซี โอ บ้าง แล้วถามต่อว่าฮุนมาเนตไปเจอไปเจอใครบ้างแน่นอนครับเจอผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วเจอเลขาธิการสหประชาชาติแอนโตนิโอกูเตเรสด้วย เริ่มจากแอนโตนิโอกูเตเรสก่อนคุณผู้ชมฮะท่านนี้สำคัญยังไงสัปดาห์ก่อนครับท่านทูตเชิดชายของไทยเราเป็นท่านทูตประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กเนี่ยเพิ่งให้ข้อมูลกับกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเป็นหมาดๆเลยครับเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงละเมิดอนุสัญญาออตตาวาใช้ทุ่นระเบิดกับไทยเรา ปรากฏว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยที่ไปเจอกับเลขาธิการ ยู เอ็น เหมือนกันแล้วมาเจอในวันนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตขอความอนุเคราะห์หารือกับทางเลขาธิการสหประชาชาติครับ แล้วเลขาธิการสหประชาชาติตามข่าวของสื่อต่างชาติเขาบอกว่าชื่นชมกัมพูชาที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเป็นสมาชิกขององค์กรโลกในภารกิจต่างๆในการเชื่อมโยงกับข้อพิพาทชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทยขณะเดียวกันยังมีภาพอีกว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับเพื่อกระชับความร่วมมือในทุกด้านระหว่างสองประเทศระหว่างกัมพูชาและจีน แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นตัวฮุนมาเน็ตเองเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเพิ่มเติม ว่าท่านประธานาธิบดีให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความร่วมมือที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นระหว่างสองประเทศจีนจะยังคงให้ความร่วมมือและสนับสนุนประชาชนชาวกัมพูชาในการสร้างและก็เสริมสร้างศักยภาพการพัฒนาของตนเองรวมถึงการปกป้องอธิปไตยของชาติจีนสนับสนุนการหยุดยิงระหว่างกองทัพกัมพูชาและกองทัพไทยรวมถึงกลไกสังเกตการการหยุดยิงของอาเซียนที่นำโดยมาเลเซียและหวังว่าจะจัดตั้งทีมผู้สังเกตการอาเซียนขึ้นโดยเร็ว สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า สีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนกล่าวว่ายามสถานการณ์ระหว่างประเทศเปลี่ยนแปลงไปจีนและกัมพูชาในฐานะมิตรสหายที่แข็งแกร่งดังเหล็กกล้าควรรวมใจใกล้ชิดเพื่อความสำเร็จของกันและกันยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนสองประเทศ